วิธีการจองซื้อหุ้นกู้บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนผ่าน K-myinvest นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับตัวหุ้นกู้นะครับศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนและวิธีการจองซื้อนะครับหุ้นกู้ตัวนี้ผ่าน K-myinvest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับ ตัวหุ้นกู้นะครับศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนครั้งที่ สี่ทับสองห้าหกเจ็ด เป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์มีหลักประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวนทั้งหมด สาม ชุดด้วยกันนะครับโดยชุดที่หนึ่งอายุ สาม ปี หนึ่ง เดือน สิบห้า วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชุดที่สอง หุ้นกู้อายุ สี่ ปี สาม เดือน ยี่สิบสี่ วัน อัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชุดที่สาม หุ้นกู้อายุ ห้า ปี สาม เดือน ยี่สิบสาม วัน อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับ เรามาดูจุดเด่นกันหน่อยดีกว่า จุดเด่นนะครับของหุ้นกู้ตัวนี้ กลุ่มบริษัทประกอบธุรกิจให้บริการสินเชื่อรายย่อยนะครับ ซึ่งประกอบธุรกิจหลัก สินเชื่อรายย่อยแบบมีหลักประกันประเภททะเบียนรถเก่าทุกประเภทนะครับ บ้านและโฉนดที่ดิน สินเชื่อรายย่อยแบบไม่มีหลักประกันภายใต้การกำกับบริหารสินทรัพย์ รับจ้างติดตามหนี้นะครับ และบริการที่ปรึกษาและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำธุรกิจสินเชื่อ บริษัทมีการค้ำประกันเต็มจำนวน โดยบริษัทศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ สองพันสิบสี่ จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่สวัสดิ์นะครับ ถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดำเนินธุรกิจติดตามหนี้สินให้บริการสินเชื่อและนายหน้าประกันวินาศภัยกับทาง เอส เอ ดับเบิลยู เอ ดี นะครับ สวัสดิ์ ผลการดำเนินงานในงวดที่ สาม ของปี หกเจ็ด สิ้นสุดนะครับ ณ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด บริษัทและบริษัทย่อยนะครับ มีกำไรสุทธิรวม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทนะครับ เทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ลดลงเล็กน้อยประมาณร้อยละ สามจุดสองหก หรือลดลง สี่สิบสาม ล้านบาทนะครับ โดยบริษัทมีจำนวนนะครับ สาขา ห้าพันห้าร้อย กว่าสาขาทั่วประเทศนะครับ สวัสดิ์นะครับ เคยออกหุ้นกู้มาแล้ว ห้าสิบสี่ ชุดตั้งแต่ปี สองห้าห้าเจ็ด และมีการและมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีเสมอมา วัตถุประสงค์ของการออกหุ้นกู้ในครั้งนี้คือนะครับนำเงินที่ได้จากการเสนอขายไปจะเสนอขายนะครับในครั้งนี้ไปใช้เพื่อนะยังไม่ระบุนะว่าใช้เพื่ออะไรนะครับ ข้อมูลยังไม่ครบนั่นเอง คำเตือนและความเสี่ยงของตัวหุ้นกู้ตัวนี้นะครับ หนึ่ง ความเสี่ยงจากแนวโน้มนะครับ การเกิดหนี้สูญสูงขึ้นนะครับ การดำเนินธุรกิจให้สินเชื่อของผู้ออกหุ้นกู้ มีความเสี่ยงอาจจะเกิดสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ หรือเป็นสินเชื่อที่เป็น เอ็น พี แอล หากขาดระมัดระวังในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ หรือขาดระบบการควบคุมภายในที่ดี ความเสี่ยงจากการไม่สามารถติดตามหลักประกันได้นะครับ เนื่องจาก หลักประกันของสินเชื่อโดยส่วนใหญ่ของกลุ่มบริษัทเป็นสังหาริมทรัพย์หรือสินทรัพย์ที่มันเคลื่อนที่ได้อย่างเช่นรถยนต์รถจักรยานยนต์ซึ่งมีความยากในการติดตามนะครับหลักประกันหากลูกค้าค้างชำระค่างวด มากกว่าหลักประกันประเภทอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้อะมันอยู่กับที่อะนะครับอย่างเช่นบ้านที่ดินอะไรพวกเนี้ย หากกลุ่มบริษัทไม่สามารถติดตามหลักประกันเพื่อนำมาขายชำระหนี้ได้ก็จะส่งผลกระทบในทางลบของตัวบริษัทและฐานะทางการเงินและผลการดำเนินงานของกลุ่มบริษัทโดยตรง ความเสี่ยงจากการแข่งขันในอุตสาหกรรม ธุรกิจของผู้ออกหุ้นกู้นะครับเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องมีการลงทุนในเครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับการดำเนินงานนะครับเป็นจำนวนมากและไม่จำเป็นจะต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานใดๆทำให้ผู้ประกอบการรายใหม่นะครับสามารถเข้ามาแข่งขันได้โดยไม่มีข้อจำกัดนะครับเพียงมีแหล่งเงินทุนสำหรับการปล่อยสินเชื่อเท่านั้นนะครับทำให้มีคู่แข่งรายใหม่นะครับเข้ามาในอุตสาหกรรมมากขึ้นนั่นเอง ความเสี่ยงของหุ้นกู้นะครับความเสี่ยงของผู้ค้ำประกันบริษัทศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ สองพันสิบสี่ จำกัดหรือผู้ค้ำประกันนะครับเป็นบริษัทที่ผู้ออกหุ้นกู้นะครับถือหุ้นกู้ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า และผลการดำเนินงานของผู้ค้ำประกันมีผลต่อความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ออกหุ้นกู้อย่างมีนัยสำคัญกล่าวคือนะครับถ้าผลการดำเนินงานของผู้ค้ำประกันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังอาจจะทำให้ผู้ค้ำประกันไม่สามารถชดใช้นะครับให้ผู้ถือหุ้นได้นะโดยณวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกเจ็ด บจ.นะครับศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ สองพันสิบสี่ มีภาระค้ำประกันหุ้นกู้ทุกรุ่นที่ยังคงค้างของผู้ออกหุ้นกู้จำนวนกว่า สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาทนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนอาจได้รับดอกเบี้ยหรือเงินต้นไม่เป็นไปตามที่คาดหมายนะครับหากลูกค้าต้องการขายก่อนครบกำหนดให้ติดต่อทางธนาคารพาณิชย์นะครับบริษัทหลักทรัพย์เพื่อให้หาผู้ซื้อให้ทางธนาคารเองหรือบร.อาจมิได้รับซื้อไว้เองนะครับแต่ด้วยตราตราสารหนี้นะครับในประเทศไทยมีสภาพคล่องต่ำซึ่งทำให้ขายไม่ได้ในทันทีและหรืออาจจะไม่ได้ในราคาเท่ากับที่ซื้อมาหรือไม่ได้ในราคาที่ต้องการโดยขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยและความต้องการของตลาดในขณะนั้นหรืออาจจะไม่สามารถหาผู้ซื้อได้เลยก็ได้นะครับกรณีขายได้กำไรกำไรที่ได้จะถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายร้อยละสิบห้าตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนั่นเองนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้และบริษัทนะครับ บี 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 บวกนะครับ แนวโน้มอันดับเครดิต ความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ ห้า ใน แปด อันดับความเสี่ยงนะครับ จะอันดับความน่าเชื่อถือโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท และทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาท เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปนั่นเองนะครับ เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไป เปิดจองซื้อผ่าน K-myinvest นะครับ เปิดจองซื้อช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กรกฎาคม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก และ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด สามารถจองซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่าน กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค มาย อินเวส นะครับ จองผ่านเว็บไซต์ได้เลย เดี๋ยวไปดูวิธีการจองซื้อกันก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้นะครับ จองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน K-myinvest และการชำระผ่าน K-Plus สามารถนำไปใช้ได้กับหุ้นกู้ทุกตัวที่เปิดขายนะครับผ่าน K-myinvest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับ ทุกตัวที่เปิดขายผ่านเว็บไซต์หลักการเอาไปใช้ได้หมด ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เข้าเว็บไซต์ กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค มาย อินเวส ก่อน เลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อของคุณนะครับ แล้วก็กดปุ่มจองซื้อหลักทรัพย์ กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับ เบอร์มือถือ K-Plus นะ และกดปุ่มยืนยันตัวตนผ่าน K-Plus เพราะนั้นคุณต้องมี K-Plus ก่อน หากท่านยังไม่เคยยืนยันตัวตนให้นำบัตรประชาชนของคุณไปยืนยันตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับ ค้นหาจุด K-Check ไอ ดี ได้นะ คราวนี้คุณก็ไปหาจุด K-Check ไอ ดี ที่เพื่อยืนยันแล้วก็สอดบัตรประจำตัวประชาชนไป เพื่อยืนยันที่ตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับ อ่านเงื่อนไขและอ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ลูกค้านะครับจะได้ notification นะครับ เพื่อทำการถ่ายรูปหน้านะครับ เพื่อยืนยันตัวตน เมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จก็ดำเนินการต่อ ตรวจทานข้อมูลส่วนตัวตัวนะครับใน K-Plus อีกครั้งนะครับ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ข้อมูลอาชีพ ข้อมูลการศึกษา ข้อมูลการทำงาน กดปุ่มถัดไป อ่านนะครับ ข้อมูลนะ ข้อตกลงของการใช้ K-myinvest นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ศึกษาและตกลงนะครับ อ่านข้อมูลนะครับของหลักทรัพย์ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆ หรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ติ๊กตกลงและยอมรับทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับ ว่าคุณเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าหมดอายุแล้วก็ทำใหม่นะ ถ้ายังไม่หมดอายุก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับ ระบุจำนวนที่จองซื้อและวิธีการรับหลักทรัพย์นะครับ มาระบุไปจองซื้อกี่หน่วย หน่วยละ หนึ่งพัน บาท จะจองกี่หน่วยก็ว่าไป ตรวจสอบรายการขั้นสุดท้ายนะครับ ก่อนกดยืนยัน ระบบนะครับก็จะทำการหักเงินของคุณนะ ผ่าน K-My เอ่อ K-Plus นั่นนั่นเองนะครับ ระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส และอีเมล หลังการชำระเงินเพื่อยืนยันว่าคุณได้จองซื้อสำเร็จนะครับ ประมาณนี้นะ